สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับผม สวัสดียามบ่ายครับ วันนี้ก็ไปทำงานมาครับผมจะเพิ่งเสร็จตอนเที่ยงครับ ไปฉาบปูน ทำงานรับจ้างครับผม ก็เสร็จครึ่งวันพอดี วันนี้ก็เลยพาพี่พาน้องออกมาตอนบ่ายๆครับผม ตอนนี้ก็น่าจะประมาณบ่ายโมงกว่าๆครับผม ก็พาพี่พาน้องออกมาหาอยู่หากินอีกเช่นเคยครับผม ก็เป็นหมายห้วยครับผม เป็นหมายห้วยหมายธรรมชาติ ช่วงนี้ทุกเส้นครับผม มีแต่คนดึงน้ำเข้าอ้อยกันครับ เพราะยังแล้งอยู่ครับ บ้านผมนี่ ปีนี้แปดสองหนครับแล้งสุดๆเลยครับ ไม่ยอมตกให้เลยครับผม ฝนฟ้าก็ครึ้มทุกวันครับผม อากาศครึ้มทุกวันแต่ไม่ตก โอ้โหยอมนะครับแล้งสุดๆเลย ดึงทุกเส้นครับห้วยแห้งหมด ครับ ก็พาพี่พาน้องมาหว่านแหเผาครับวันนี้ ไปครับ เดี๋ยวไปดูหมายกันก่อนครับผม นี่ครับผม หมายห้วยหมายธรรมชาติครับผม ขี่รถไปช่วงไหนช่วงไหนก็น้ำก็จะแห้งแบบนี้หมดครับผมเพราะช่วงนี้แล้งจริงๆเลยครับแปดสองหน เจอทุกทีครับถ้าแปดสองหนนี่บ้านผมนี่จะแล้งสุดๆเลย กว่าจะตกให้ได้ทำนาได้ก็นานเลยครับผม นี่ครับ ดูท้องฟ้าครับ ครึ้มแบบนี้ทุกวันนะครับผม แต่ไม่ตกให้ครับ ดูครับผม ไปครับเมื่อกี้ผมหว่านไว้แล้วครับผมหว่านไว้นี่ทีครับผม เดี๋ยวลงไปลุ้นครับ จะลงเหลือจากคนอื่นมาให้เรากินบ้างหรือเปล่าครับผมนี่ครับ พอได้กินก็ยังดีครับผม เพราะว่าปลาปีนี้ก็จะหายากด้วยครับผมเพราะมันเป็นน้ำปล่อยปลาก็ไม่ค่อยชุมเท่าไหร่ ครับผมไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม จะหลงเหลือให้กินหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวมาลุ้นครับผมหว่านไปแล้วนะครับ โอ้โห ลมก็ลมทุกที่ครับผม หว่านแช่ไว้ก่อนครับ เพราะลมมันเยอะมันต้องแช่ไว้ก่อน หลงเหลือมาให้กินสักถ้วยก็ยังดีครับผม อีกอย่างช่วงนี้ก็ไปทำงานด้วยครับ ก็จะมามันก็ไม่ค่อยทันเขา วันนี้งานมันเสร็จครึ่งวันครับเลยได้ได้มาหากินครับช่วงบ่าย มีตัวหรือเปล่าครับ โอ้โห เห็นแล้วตัวครับเห็นแล้วครับ ปลาสร้อยครับปลาสร้อย โอ้ ว้าหลุดไปอีก พอจะติดมาก็หลุดไปอีก โอ้หลายตัวอยู่นะครับ โอ้ปลาสร้อยตัวดีๆครับหลายตัวอยู่ครับ แหมยังหลงมาให้เราครับผม ยังรอดมือคนอื่นมาได้ครับผม ตัวดีๆนะครับผม นี่ครับ โอ้โห พอได้กินเลยครับผม มาทีหลังเขาก็ยังดีครับผมยังได้ตัวไปกินครับผมนี่ครับตัวดีๆครับผม ครับเดี๋ยวแกะก่อนครับ โอ้ หลายตัวอยู่นะครับ ตัวใหญ่ๆครับ ยังอยู่ครับนี่ครับยังหลงมาให้เราครับผม ตัวใหญ่ๆ ตั้งเดียวก็หลายตัวเลยครับผม โอ้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นครับผมไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นึกว่าจะไม่หลงมาให้เรากินซะแล้วครับผม เพราะผมไม่มีเวลาครับช่วงนี้ทำงานทำงานในก่อสร้างครับ ช่วงนี้ก็ วันนี้บังบังเอิญไปเก็บไปเก็บงานมาไอ้งานฉาบครับผม เสร็จครึ่งวันครับเลยได้ออกมาหากินตอนบ่าย เดี๋ยวก็ว่าจะพักสักวันครับแล้วว่าจะ พักพรุ่งนี้สักวันแล้วก็ไปลืนจะไปต่อครับเพราะยังไม่เสร็จหลัง เสร็จแต่ฉาบครับ ยังไม่ได้ทาสีติดประตูติดเอปูกระเบื้องครับผม ครับปลาขยงครับ กำมังน้อยครับผมกำมังน้อยไม่เอาครับผม เอาแต่ตัวที่สวยครับ นี่แต่ละตัวครับผม ดูครับ จัดตัวใหญ่ๆไปเลยครับผม ตัวเล็กไม่เอาครับ ตัวเล็กปล่อย โอ้โหดูตัวนี้ครับผม บักเอฟครับ ตัวเล็กไม่เอาครับตัวเล็กปล่อยหมด นี่ครับตัวเล็กๆไม่เอาครับ เอาแต่ไซส์สวยๆครับผมนี่ครับ ได้หลายตัวอยู่นะครับตังแรกครับผมนี่ครับ ไปครับผมไปต่อครับ อู้ปลามันวิ่งแต่ ที่ตื้นๆครับ มันเล่นแต่ช่วงน้ำตื้นๆมันวิ่งหนีไปโน่นครับ พอไปตามมันหวานมันก็ไม่ทันครับผมเดี๋ยวลองไปใหม่ครับ วิ่งไปอีกแล้วครับน้ำพุทู่ครับ น้ำทู่ทู่ทู่ วิ่งน้ำทู่ทู่ครับ โอ้โห โหลมันข้างมันเดินยากครับ ช่วงริมริมมันเดินยากครับโลม โอ้โหถ้ายืนนานๆนี่ แค่หัวเข่าเลยครับ โอ้ไม่ทันครับผมไม่รู้ปลาอะไรครับ โอ้วิ่งน้ำทู่ทู่ครับพี่น้อง ไม่ค่อยทันมั้ง โอ้วิ่งล้อ วิ่งล้อเราอยู่นี่ครับผม จะทันหรือเปล่าครับตั้งนี้ครับสงสัยน่าจะเป็นปลาสร้อยนี่นะครับผม วิ่งสะใจเลยครับผม เอาเราเหนื่อยเลยครับ โอ้สุดยอดครับ แต่ล่างที่ไม่เสมอด้วยครับ ที่ไม่เสมอ ไม่ค่อยทันมันที่ไม่เสมอครับ ดินมันขรุขระขรุขระ โอ้ วิ่งเล่นเราเราเอาเหนื่อยเลยครับ เล่นให้คนเหนื่อยเลย ปลาสร้อยครับผมปลาสร้อยหัวกวด ปลาสร้อยลื่นปลาสร้อยหัวกวดนะครับผม โอ้เล่น น้ำทู่ทู่วิ่งโอ้โห สุดยอดครับ พอได้อยู่ครับโอ้ เล่นเหนื่อยเลย ตามปลานี่เหนื่อยจริงๆครับผมมันวิ่ง พอติดครับผม น่าจะเป็นพวกปลาสร้อยหัวกวดปลาสร้อยลื่นนี่ครับผมที่วิ่งครับผม โอ้โห สุดยอดครับ โอ้ โอ้ โลมก็โลม โอ้โห พี่น้องครับวันนี้สุดยอดเหนื่อยครับผม ทั้งโลมทั้งขับปลาครับผมสนุกก็สนุกครับดูครับน้ำทู่ทู่ดูครับนี่ครับ มันไม่ยอมลงลึกเลยครับผม มันวิ่งอยู่บริเวณนี้ครับ เหวี่ยงไปทีก็ตัวสองตัวครับ ก็ตัวสวยๆทั้งนั้นครับผม ฝั่งนี้มันไม่ไปครับผมนี่ครับฝั่งอันนี้มันไม่ไปครับ นี่ครับนี่ก็วิ่งครับนี่ครับเห็นครับน้ำทู่ทู่ครับ แต่มันไม่ปลาเป็นฝูงครับปลาวิ่งไปทีละตัวสองตัวครับผม มุมโน้นก็ไปครับผม โอ้โหเล่นอยู่แต่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งโน้นไม่ได้หวานเลยครับ เหนื่อยสุดๆครับผมนี่ครับนี่ครับดูครับดูครับ ดูครับ โอ้โหโน้นครับโน้นครับโอ้ดูครับทู่ทู่ครับผม โอ้โน้นครับ โอ้โห ไปครับผมไปต่อครับโน้นครับโน้นครับ น้ำบานบานครับผมทีละตัวสองตัวก็เอาครับ เหนื่อยก็เหนื่อยก็สนุกก็สนุกครับผม ไปครับเดี๋ยวไปต่อครับผม วิ่งน้ำทู่ทู่ครับ ตัวมั่งสองตัวมั่งครับผม ช่วงนั้นก็วิ่งครับ แถบนี้ไม่ยอมไปจริงๆครับผม วันนี้เหนื่อยหน่อยครับผมแต่สนุกดีครับ ขับปลาครับตีละตัวสองตัวเอา โอ้โหมันเล้าใจดีครับมันวิ่งเล้าใจดี แต่ล่างมันไม่เรียบด้วยครับ มันไม่ค่อยติด เนี่ยครับ ติดทีละตัวสองตัวครับ มันไม่เยอะครับ ปลาไม่เยอะมันไม่วิ่งเป็นกลุ่มครับวิ่งทีละตัวสองตัวครับดูครับ พอได้ครับพอเก็บได้ สุดยอดเลยครับผม มันวิ่งเราก็ต้องตามมันครับผม น้องครับน้องครับ น้ำบานบานครับ โอ้โห ลม เดินมาไม่ไหวครับลมตกลมก่อนครับ โอ้ ลมก็ เยอะจริงๆครับลม โอ้ ทันบ้างเปล่าเนาะ โอ้โห วิ่งไม่หยุดไม่หย่อนครับผม น้ำหน่อยเดียวครับผมแต่ลม โอ้แถบลึกก็ไม่ยอมไป ติดมั่งหรือเปล่าครับ ตกลมก่อนหวานไม่ทัน หวานมาไม่ถึง โอ้ ครับ ยังได้ตัวครับ โอ้ลม ลมมันเยอะครับ นี่ครับยังได้ตัวหนึ่ง โอ้โห โอ้มันวิ่งไปทั่วครับผม โอ้โห โน่นครับข้างบนนู่นก็ไปครับนู่นครับ ครับวิ่งไปโน่นครับผม ไปครับเดี๋ยวตามไปเรื่อยครับ นี่ครับได้ตัวครับผม โอ้ ลายจากมุมโน้นครับลายจากตื้นๆมันมาครับ มันวิ่งขึ้นไปบนโน้นครับไล่กลับมา ทันมั่งเปล่าไม่รู้ครับ สุดยอดครับสุดยอด วิ่งไปวิ่งมาโอ้โหสุดยอดจริงๆปลา แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่พอได้ครับพอได้ ตวงครับผม ตัวเดียวครับ โอ้โหดูลมครับผม เดินยาก นั่งตัวสองตัวครับเก็บไปเรื่อยครับผม ครับผมช่วงโน้นก็วิ่งอยู่นะครับผมนะครับ ยังไม่หมดนะครับ วิ่งอยู่เรื่อยๆครับแต่เอาไม่ทันครับผม ลมเยอะด้วยแล้วก็อีกอย่างมันแต่ล่างมันเป็นไอ้รอยเท้าคนครับผมรอยตีนคน คนเขามาหากันครับ มันคุดครับ พอช่วงไหนเป็นโบโบรอยเท้าคนมันจะคุดเข้าไปอยู่ล่างเวลาเราดึงเหมานไม่ได้ แต่ก็พอได้กินอยู่ครับวันนี้ ครับอากาศก็เริ่มอีกแล้วครับผมท้องฟ้า เป็นแบบนี้ทุกวันครับแต่ไม่ยอมตกครับผม วันนี้สงสัยก็ต้องพอไว้แค่นี้ก่อนครับ เหนื่อยแล้วครับผมวันนี้โอ้โหขับปลาวิ่งขุดขุดโหลมมั่งอะไรมั่ง โหลมมันลึกด้วยครับผม ไม่ค่อยทันมันนี่ครับ ยังไม่หมดตัวครับผม ไปครับเดี๋ยวไปดูผลงานครับผม นี่ครับผลงานวันนี้ครับ ได้ประมาณสักโลกว่าได้ครับผม ขับปลาวิ่งนี่เหนื่อยนะครับผมไม่ใช่ไม่เหนื่อย ลมก็ลมครับผม แล้วเอามันยากด้วยครับมันไม่ใช่ปลาฝูงครับเป็นปลาทีละตัวสองตัววิ่ง เล่นน้ำตื้นๆครับ อาศัยขับมันก็สนุกดีเหมือนกันครับผม ถึงจะได้น้อยแต่ก็สนุกครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่ลาน้องเพียงแค่นี้ครับผม ก่อนจบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับผม วันนี้สวัสดีครับ